ครับผม ตอนนี้ขากลับถึงแล้วจากธุระแล้ว วันนี้เพิ่นสิเข้ามารับ ลูกค้าอยู่บขส.พี่น้อง นี่คือตัวบขส.ของเมืองสกลนครบขส.ของตัวเมืองสกลนครครับผมจะเป็นบขส.ใหม่พี่น้องนะ วินมอเตอร์ไซค์ก็หลายหลายพี่น้อง นี่สายอุดรสกล อุดรสกล ผู้โดยสารบ่มีพี่น้อง แวะเข้ามาเบิ่งหามีผู้โดยสาร นี่นะครับบขส.สกลนครประมาณนี้นะครับผมพี่น้อง มุกดาสกลนครอุดร รถตู้พี่น้อง เป็นไงพี่น้องสวยงามบ่ ประมาณนี้แหละพี่น้องสวยงามอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย สะดวกสบายขึ้นหลาย นี่ผู้โดยสารคนนึงพี่น้อง ผู้โดยสารบ่หลายพี่น้อง รถส่วนตัวมันหลาย ตอนนี้กำลังออกจากบขส.พี่น้อง สิค่อยเก็บผู้โดยสารไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ไปทางนี้ไปบ้านน้องอิ๋วพี่น้อง รถโดยสารบ้านใดนะ ท่านรถโดยสารบ้านเจ้าของใครอยู่เนี่ย ตลาด กำลังเตรียมตลาดนัด ออกจากตัวบขส.กำลังเดินทางเข้า ทะเลพี่น้องนะ นี่ครับผมนี่เป็นสนามบิน สนามบินระหว่างประเทศ จะได้ข้อกลางสวยงามบ่พี่น้อง นี่แหละครับผมของไอ้ถนนเข้าตัวเมืองสกลนคร นี่กำลังเข้าสู่วัดธาตุ ได้พี่น้องได้การบ่ ความเจริญเพิ่นเข้ามา ผู้จุดพี่น้อง ความเจริญเข้ามาทุกจุด นี่เป็นตลาดของมันธาตุครับผมเลย นี่แหละครับผมความสะดวกสบาย ความเจริญ ตอนนี้กำลังเข้าสู่ถนนทะเลครับผม ผู้โดยสาร ผู้โดยสารหนึ่งคน พี่น้อง โอ้ โหรถพ่วงคันนี้ ซิ่งขนาดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย เกือบเบรกบ่อยู่ มันติดไฟแดงมาไฟแดงไฟเขียวมามันเร่งอย่างใหญ่เลย ซิ่งขนาดเลยมึงคันรถพ่วง ขับรถฟ้าวลายกับบุรีได้พี่น้องเลยขับรถฟ้าวลายก็ได้ นี่แหละครับเกาะกลางที่เข้าถนนท่าแร่ สกลท่าแร่ขาออกพี่น้อง สกลท่าแร่ขาออก โอ้ได้บรรยากาศพี่น้องกำลังเที่ยงพี่น้องเลย กำลังกินข้าว กำลังกินข้าว ครับพี่น้องกำลังเที่ยงมาตั้งแต่เช้าพี่น้องเลย นะครับผมบรรยากาศรอบข้างทางพี่น้อง สองข้างทาง ของสกลท่าแร่ เส้นทางเส้นนี้ นี่เป็นโรงเรียนของบ้านประวัติพี่น้อง กำลังเกี่ยวเข่ากับพี่น้อง แต่พี่น้องขาออกสวยงามบอก ครับผมนี่เป็นวัดพระนอนครับผมของตำบลเชียงเครือ พระใหญ่เลยครับผมทางนี้ เป็นพระนอนพี่น้องเลย ใส่จุดประสงค์ของ ครับผมจุด นั่นเป็นใน โรงเรียนมอเกษตรพี่น้อง โรงเรียนมอเกษตรไปทางใน รถโดยสารเพิ่นมาท่าส่งของพี่น้องเลย น่าจะมาส่งของ ส่งหมึกส่งหยังเพิ่นสั่งของตลาดทะเลตลาดเมืองสกล